แล้วก็ใช้ RTX 4060 Ti นะครับ มา render ภาพเกมเนาะ นี่ สภาพสวยครับ CPU สวยเลย แล้วก็มา test อุณหภูมิการทำงานกัน กับเกมนี้ที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว ตอนที่เราลงมาตรงนี้ผมก็จัดการทหารไปแล้วหนึ่งคนน่ะนอนอยู่นะการปรับก็คล้ายๆเดิมครับ เอาให้ดูก่อนกราฟิก HDR เปิด Frame Gen เปิดเลือก Quality มีอย่างเดียวที่ปิดไว้ก็คือ Ray Trace Shadow นะ เพราะบางทีมันหนักเกิน กินทรัพยากรเกินอะไรเงี้ย อ่ะ ตอนนี้เฟรมก็เป็น100เนาะ ลุย
Look! They're killing townsfolk.
เขาฆ่า
They're purging the districts now.
ก็เรื่องของเขา เราไม่ให้มันฆ่าเราก็พอ วิ่งไป นี่ โอ้ มีคนด้องเต็มเลย
Oh,
ปุ้ม
you won't go farther. Goddamn biters kill faster than us.
เราจะต้องดับไฟ
Execute us on sight.
ถ้าจำไม่ ผิดคราวที่แล้วเล่นพลาด
It's us or them now. Hugo can't wait. We need that nightshade fast.
ฮิวโก้รอเราอยู่ ฮิวโก้ติดโรคเมอร์คิว รัส
You can use that saltpeter against them.
มันเป็นโรคร้าย แต่พวกนี้คิดว่าเป็นคำสาป
This to Craftsmith's extinguish. It should be enough to put out that torch.
และฮิว โก้สามารถ
Extinguish.
ถึงมันจะมี4ระดับ ระดับแบบไม่มีเส้นเลือดก็คือระดับธรรมดาปวดหัว 2 มีเส้นเลือด 3 อะไรไม่รู้ 4 บังคับหนูได้บ้าง 4 บังคับหนูได้ทั้งหมดมั้ง ประมาณนี้นะผมเดา ผมไปดูเนื้อเรื่องย่อมาแบบนิดเดียว ดูประมาณไม่กี่นาที
Hell, where do they come from?
อ่ะ อันนี้ ครับ
Look at that.
Done.
They're really going at it.
2K นะจ๊ะ
You know, terrifying.
อ่ะจากนั้นเราจะใช้ผงแป้ง ไม่ใช่ต้องอันนี้ แล้วก็กด Q กด Q ทำไม Q กับ Q อ๋อ ต้องเล็งก่อนแล้วค่อยปาเหรอ นี่ผงแป้ง ใส่ไว้ที่นี่ให้หนู ดับไฟให้หนูกัดมัน นี่แน่หนูกัดมันเดี๋ยวผมปรับซาวแป๊บนึงนะ
Well, it
ซาวหายสำหรับหูฟังผมนะ
worked.
แต่ซาว
We did it in the past, but
ในคนอื่นใน เกม
it's still...
Disturbing.
Yes. I may have to use it again.
มา ละ
Anyway, thanks.
ใช้ 48,000 จะดีสุดนะเนี่ย รู้สึก ลองใช้8ตอนนี้ใช้ซาว 88,200 kbps อยู่ไง ลองไปก่อน อ่ะ จากนั้นพอมันโดนหนูกินปุ๊บ เดินลงมาสิครับ ต้องจุดไฟใหม่หรือเปล่าปะทุ กันไว้ก่อน กันหนูมากัด เฮ้ย มีของเว้ย เก็บสิครับ รออะไร งึบ เสร็จเรา ย่องไปทางนี้ ย่องไป ไม่มีใครเห็น ปีน เอาปีนไม่ได้ว่ะ แล้วจะเดินไปได้ไหมเนี่ย ได้แหละ หนูมันคงไม่เห็น เฮ้ย มีโหลดหน่อย นึง
Just stay there, all right?
Get down, another one.
มันถือไอ้นั่นอยู่ในมือ
Shit. Don't count on me to open them doors. I know what's... What?
ดับไฟให้ ผมดับไฟให้เจ้า
They had it coming.
ดับไฟให้เจ้า
No time to cry over them. Hugo's waiting.
แป๊บนึงนะ อ่ะ ดับไฟให้เจ้าเสร็จ ไป มีไม้แถวนี้ไหม ไม่มีว่ะ หนูมันกินไอ้นั่นอยู่มันคงไม่เห็นเราหรอก ไปเลย มี โหลด เว้ย
Remember to mark the houses you've cleaned with a cross. It's imperative that the bodies are taken out of the city.
มันเห็น ปะวะ
Sure, take the bodies out. The rats will follow.
แน่ใจนะ
Be so stupid.
Take body เราไปซ้ายหรือว่าไปได้ซ้ายก่อนดีกว่าเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวดับไฟใส่มันดีกว่า เออ
I think I heard something.
เหลืออีกกี่อันเนี่ย เหลืออันเดียวเองครับ อันเดียวต้องแม่นๆเลย อุ้ย หนูกัดมัน เออ เฮ้ย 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 เกือบ โอ้จะมานี่ไหมเนี่ย ไม่มานะ
We must leave the city. Leave this Vaudin behind. For what, Amicia?
ออกไปข้างหลังกัน
A dream of an island. A dream he's been having for weeks.
เพื่ออะไรเพื่อความรัก ความฝันที่ไปไอร์แลนด์เหรอ เฮ้ย ตาย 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 เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ย เอ ไม่ได้ว่ะ ทางนี้ ทางนี้ นี่ เดี๋ยวเก็บ อ๋อ นี่มันอยู่ตรงนี้ โธ่ เสร็จเราแล้วไอ้หนู น้องหนู หลบ พี่มาแล้ว อยู่ใกล้ฉันไว้นะ แล้วเข้าไปตรงนี้ก็ตายดิ อะไรอ่ะ ตายละ ตายละ เดี๋ยวไฟหมด เดี๋ยวไฟหมด อย่านะ เฮ้ย เฮ้ย
No! Amicia!
ตาย อีกแล้ว ตายไปเลย
Remember to mark the houses you've cleaned with a cross.
โอ้ยเสียงต้องเปลี่ยนเป็น
It's imperative that the bodies are taken out of the city.
48,000แล้วแหละ แป๊บหนึ่ง
Sure, take the bodies out. The rats will follow. How can they be so stupid?
หน่อยนะครับแป๊บนึงผมเปลี่ยนระดับเสียงมา 48,000 เฮิร์ตซ์ก่อน 8,000 เฮิร์ตซ์ 48,000 เฮิร์ตซ์ เสร็จแล้ว เราจะดับไฟข้างบนให้หนูไปกัดมัน และเราจะขึ้นไปให้เร็วทันก่อนที่ไฟมา เอ้ยก่อนที่หนูมากัด เออ หนูกัดมันได้ไหม เดี๋ยวบอกต้องดับอันนี้ด้วยอ่ะ เออ ไป
We must leave the city.
เดี๋ยวจะนำลงขาย นะครับหลัง
Leave this
จากเทสเสร็จหยิบ
behind.
For what, Amicia?
เอามาให้ดูเสร็จ
A dream of an island.
ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน นะจ๊ะ
A dream he's been having for weeks.
เฮ้ย เดี๋ยวถ้าล่อให้หนูมาตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ดิ มันมุงอะไรอยู่วะ เราลองเอาไปดูไหม ว่ามันมุง หนูมันมุงอะไรอยู่ อยากรู้ ไหน ตรงนั้นน่ะ มุงอะไรจ๊ะ ขอดูหน่อยดิ กินอะไรอยู่วะ อ๋อ ได้ของ ได้ของ เออ เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้ว เอาไม่
Remember to mark the houses you've cleaned with a cross. It's
มาดิ
Stay there, or I'll make you
ตาย ตอนนี้ใช้ปลาเข้าไปก็ได้อะ ไม่มีของให้เก็บต้องเอาให้ได้ก่อน โดนแน่ เจ้าโดนแน่ เอาไปเลย เฮ้ย เฮ้ย
No!
<laughs> เฮ้ย ยังไงวะ ไม่ยอม i5 Gen 10 นะครับ
Remember to mark the houses you've cleaned with a cross.
เล่นแค่นี้ไม่ผ่านได้
It's imperative that the bodies are taken out of the city.
ยังไงเนี่ย
Sure, take the bodies down. The rats will follow. How can they be so stupid?
อันนี้นี่เลยดีกว่า ไม่ไหวแล้ว โมโห ต้อง โมโห เอา นี่ไง
No! Ah! Help! No!
เ
Amicia!
ฮ้ย เอายังไงอะ ต้องถือไม้เข้าไปแล้วออกมาให้เร็วเหรอ
Remember to mark the houses you've cleaned with a cross.
ถือไม้เข้าไปแล้วออกมาให้เร็วแล้วกันอะ
Taken out of the city.
ตัวนี้ใกล้กว่าไหม ดูดิ
Sure, take the bodies out. The rats will follow. How can they be so stupid?
ว่าพอๆกันนะระยะ ทางจิ้มตรงนี้กับจิ้มตรงนั้น
We must leave the city. Leave this fool down behind.
อ่ะ จิ้มตรงนี้
For what, Amicia? A dream of an island.
เฮ้ย
A dream he's been having for weeks.
โฟกัสไลท์เป็นไรเนี่ย
We should just torch the whole
เสียงช็อต ถ้าจิ้มตรงนี้ทันแล้วเดี๋ยวออก รีบออกเร็ว ออกมาเร็ว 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 มาเร็ว มาเร็ว ออก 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 โอ้ ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวแกพูดอะไร มันเป็นไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ
Find another dinner, vermin.
เดี๋ยวนี้เสียงมายัง อ่ะ ลองใช้เสียงแบบนี้ดูก่อน เราจะไม่ติ๊กคำว่า safe mode คืออะไร Simple ไม่ติ๊ก safe mode นะ จากนั้นก็ยิงไอ้นี่ใส่มัน
What's that?
พิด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 
Strange. The hell?
เอ้า
You! Don't you move!
ลงมาเดลงมาเด ลงมาเด Don't you move เหรอ ฮะ ฮะ Don't you move เออ อ๋อ ล่อมันลงมาแล้วก็ให้หนูจัดการมัน แล้วนี่อะไร อะไรอ่ะ คืออะไรนี้ เดี๋ยวนะ คิดก่อน อ๋อ รู้แล้ว ปลาจากข้างใน เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ดับไฟ แต่ว่าเราใช้วิธีอื่นมาแล้ว ก็ไปเลย ขึ้นไปเลย มันกินเนี่ยนั่นอยู่ มันไม่สนใจเราหรอก ต่อให้สนเราก็ไม่สน เออ กินต่อ กินต่อ กินต่อ
At last.
เฮ้ย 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 แอบ
Heading out.
แอบเร็ว
Don't tell me they're also purging the outskirts. God damn it.
เฮ้ยเก็บ เก็บ เก็บ
We can still reach it before then. Never ends.
เอาไงดี ไปไงดี วิธีไปเหรอ อ๋อ เจอแล้ว เรียบร้อย โบะหนีไปซะ เจ้าหนู ย่องไป ย่องไป เข้ามาสู่ตรงนี้ เราอยากลองไปเรื่อยๆนะ พอเราไม่ติ๊ก safe mode เสร็จเดี๋ยวเราจะไปติ๊กที่ 90,000 กว่าเฮิร์ตซ์ดูนะ ว่าเสียงจะ ดี ขึ้น ไหม
Improve my gear if I found a workbench.
ด้วยความคึกคะนองอยากลอง เป็นไง ฟังดิ ลุย ลุยต่อ ลอง ไป
Any news from the Count?
test ของขายไปแล้วก็
Soldiers.
test
Nah, I heard he gave the beast full power over the city.
นวัตกรรม เสียงนวัตกรรมภาพไป
Beast?
พร้อมๆกัน
That explains the carnage.
ทำไงดี
The man's a dog of war.
อันนี้ เราจะให้อะไรกับมันดี
Two torches.
Your jar.
A cloud of extinguishers will put out several torches. A jar of extinguishers. That could work.
What are you doing? The collectors swept the place already.
หมด เราจะเอาเป็น 3แล้วก็
Maybe they left something behind.
3 เป็นถ้วยไฟ
Good luck with that.
ลาก่อน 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 เรียบร้อยม้อย เฮ้ย อย่าบอกนะไม่ตายอ่ะ เฮ้ย
You idiot.
ปกติได้ไงวะ
They have to be hiding over there. You idiot. You idiot. Over here! Don't let them escape!
They went this way. No.
We've been spotted!
Come back there! I'm going!
ชิบหายแล้ว
They found us!
โอ้ยอย่าหัวตายห่าแล้ว
Oh no! No, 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 no!
โนบ้าไม่ช่วยเลย มันโดนไฟแป๊บเดียวมันกลับมาปกติว่ะ ผมไม่รู้ทำยังไงนะ
They're heading out. Oh, blitz out there.
ไป
Don't tell me they're also purging the outskirts. Oh, God damn it!
ไป
Hey, we can still reach it before then.
ไปไปไป ไป
Never ends. Hopefully there's something of value.
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ได้ของมาใช้ เก็บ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 
I could improve my gear if I found a workbench.
นี่ดีกว่า ได้กี่อัน สองอัน สองอันก็คือดับคบเพลิงมัน ดับคบเพลิงของไอ้นั่น ไอ้สองตัวนั้นที่มันจะออกมา ไปขึ้นมาบนนี้
Any news from the Count? Soldiers.
ย่องไว้
Nah, I heard he gave the beast full power over the city.
The beast?
เราก็จะเลือกไว้ก่อนว่าเราจะ ใช้อันนี้
That explains the carnage. The man's a dog of war.
Two torches.
Your jar.
สองโคม ไฟสองคบ
A cloud of extinguishers will put out several torches.
เพลิง
A jar of extinguishers.
สองคบเพล
What are you doing?
ิ ง
The collectors swept the place already. Man down! Foul creatures.
เรียบร้อย
Totally devour.
อีกหนึ่งคบเพลิง
Wait a second. Ha! Fine. I know where you are now.
เฮ้ย ไม่โดน โดนไหมโดนแล้ว ไป เลยไปเลยวิ่งเร็ววิ่ง
They've wasted enough of our time already. Come.
They closed the portcullis.
วิ่งเฉียดเฉียดนี่ โดนเปล่า
There must be a way to open it again.
เฮ้ย โดนป่ะ ทางไหนวะ เอ้ย นี่นี่นี่
I hope Hugo's holding on.
วิ่งเฉียด เฉียดก็มีโดนนะ
I hate to say it, but he survived worse.
ย่อง
This has to stop.
ทางนี้นี่นี่นี่ช่วยกัน เอาเลย
We're going to have a problem.
What?
There's no brake on this thing, so we'll have to run.
เราใช้ 916 โดยไม่ติ๊ก Safe Mode
That's it. Release on my go.
กด X
Now, go!
Coming!
ไปไหนอ่ะ ไปไหนวะ ไปไหน อ่ะ
Come on, faster!
I'm right behind you!
เอ้ย ใช่เปล่าใช่ด้วยป่ะ
Look!
ดูดิ เรามาที่ป่าแสนสวย
No rats.
แล้ว
So they stopped at the city walls.
Burden of Blood
<sighs> They don't care about walls. They care about food.
I don't see any soldiers either.
โอเค
Hey,
สวยงามมาก ย่องไปก่อนเสียวเจออะไร
I've just remembered. In Vaudin's laboratory,
ฉากโคตรสวยเลย
there was a fresco with an island on it. I saw it, Lucas.
ฉันเห็นมันลูคัส
What about that? Vaudin must know about it.
เกี่ยวกับ มัน บอดิน
All right, all right.
ได้
I'll
ฉันจะลองถามดู
try to ask.
Thank you.
ขอบคุณ
Now, Mother said the herbalist lives at the edge of a forest.
แม่บอกว่า
We should be close.
มี ใครอาศัยอยู่ในป่า
It's so quiet.
It feels off.
แต่มันเงียบมากเลย
There were people here not too long ago.
มันอาจจะ รู้สึกอย่างนั้น
No blood.
แต่มันมีมา นานแล้ว
No sign of a fight.
Where are they?
ฉันเห็นไฟ
Let's take advantage of this for now.
พวกเขาอยู่ไหน พวกเขาอยู่ไหน ฉันก็ไม่รู้ ย่องไปเรื่อย frame rate เป็นร้อยอ่ะ
Someone used that forge recently.
ลองเปิด อ่ะ ลองก็ได้ ไหนๆกันไหนๆแล้ว Ray Trace Shadow ไป ดูซิพออยู่ใน Gen 10 ใช้ i5 Gen 10 เนี่ย เป็นไง ก็เหลือ 80 กว่าตอนนี้ ดูไปเรื่อยๆว่าจะเหลือเท่าไหร่ ก็มีโหลดเหมือนกัน ตอนแรกอ่ะ ใช้ M.2 เอ้ย อะไรวะ Kingston A 2000 น่ะ มันก็มีโหลดเป็นบางช่วง นี่คือแบบหมายถึงตัวเกมนะ ตัวเกมถูกใส่ใน M.2 Kingston A 2000 ตอนนี้เปลี่ยนมาใส่ใน PNY
Hey, there's a workbench here.
ก็อยากรู้ ว่าเกี่ยวกับ storage ด้วยไหมในการโหลด
You can improve your gear with it.
เดี๋ยวมาเทียบกันดูนะครับ
You should take a look right now.
มีโต๊ะคราฟของนี่
We don't know what awaits us.
Now I can use that tool I found.
อะไร สลิง ทำไม แรงขึ้นเหรอ ทำไมอ่ะ อัปเกรดอะไร ทำอะไรได้ เฮ้ย อัปเกรดนี่ อัปเกรดสลิง จวบ กลายเป็นอะไร double ยังไง ตีสองคน อ๋อ double แค่เนี้ย Alchemy คือ Alchemy ไม่ได้ เกียร์ไม่ได้ อัพเต็มแล้วต้องใช้ของอัพตั้งเยอะตั้งแยะ Instrument ก็คือไมค์เดี๋ยว ไมค์ Instrument ทำอะไร New Ring แหวนใหม่และเข็มขัดใหม่สามารถช่วยแบกของให้ที่หนักขึ้นแบกของได้มากขึ้น Resisting to Requiring Helpful Break จา อะไรนะ Serving new pocket on her gear อ๋อทำให้ไอ้นี่มากจำนวนมากขึ้น ไอแต่ละเกียร์
That's better. That'll help.
บรรจุไฟได้มากขึ้นอะไรได้ มากขึ้น
We good to go?
Yes, let's go.
โหลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเหลือ60กว่าเลยเห็นปะบางที บางจังหวะดูดิเหลือ40กว่าเนี่ยจริงๆนะเล
Oh,
ชาโดนี่โหดมากเลย
there's a body here.
นะ
The rats.
ไม่ไหวว่ะปิดเถอะ อันอื่นเปิดหมดแล้วปรับสุดแล้วแต่เนี่ยโหดจัดเลย อันเนี้ยไม่ไหวปิดนะ เปิดแล้วเฟรมตกกระจุยกระจาย
No.
4060 Ti
Stabbed.
เสียงอะไรวะ
Probably soldiers.
เฮ้ยเสียงไอ้นี่เริ่มตึกตึกตึกอีกแล้ว ไม่ได้แล้วนี่ต้องกลับไปเสียง 48,000 โอ้ยอะไรกันเนี่ย มันเป็นที่สายไอ้นี่เปล่าวะ สาย USB ที่มันยาวมาจิ้มที่การ์ดซาวไม่ใช่การ์ดซาว Focusrite นะ เหมือนจะมีปัญหาหน่อยๆแบบ แต่เนี่ยจะดูก่อนหายเปล่า อ้าวออกมา หนูอีกแล้วเสียง
Come on.
หนูมาเลย
They're here. They're here too.
I told you, no wall can stop them.
มันบอกแล้วไม่มีกำแพงไหนกั้นหนูพวกนี้ได้
It's those carcasses.
Yes,
หรอก
they keep following the blood.
อย่าเดิน มั่วนะ
But we
ถ้าเดินมั่วๆเจ้าจะต้อง
don't know where the blood stops.
เสียใจ อ่ะลบ กินอะไรวะตัวอะไรวะ กระโดดเข้านี่
Hey!
เฮ้ย
No.
อุ้ย
We forgot you. I'll fix that.
เฮ้ย โอ้ย
Hiding there, are we?
Amicia!
โอ้ยยากที่เป่งเลย เดี๋ยวมาถึงจุด save แล้วเราจะมาดูสินค้ากันถ้ามัน save นะ
Huh?
เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งก่อน
Come on. They're here.
เดี๋ยวสั้นไป
They're here too.
กำลังมันไง
I told you, no wall can stop them.
It's those carcasses.
มันอยู่ในนั้น
Yes,
กระโดดไปคือเจอมันเลย
they keep following the blood.
But we don't know where the blood stops.
เฮ้ยผิด หินดีกว่าก้อนหิน เอก้อนหินไม่ดังหรอ งั้นถ้วย ไม่สนใจเลย งั้นเข้าไปบวก
Hey!
No.
Watch out!
We
โป๊ะไวกว่าได้เปรียบ
I didn't expect that.
Oh, that damn bastard.
I'm afraid we're not done with them.
This has to end.
ไวกว่าได้เปรียบเว้ย ลบหนู หนูหนูหลบ หนูหนู
Come on. Where's that damn nightshade?
มาถึงตรงนี้แล้วรอด รอดแล้วอุ้ยวัวยังโดนกินขนาดนี้ ช้างเชิงโดนกิน เฮ้ย
Stay focused on your tasks. Cleaners, make sure the bodies stay in the light. I always knew something was wrong with rats. Only what the garrison needs: food and weapons.
เดี๋ยว
They act like it's war.
อัปเกรดอ๋ออัปเกรดได้เลยว่ะอ๋อแล้วเอ้ยต้องอัพบนโต๊ะไม่ใช่เหรอ
A war they've lost already.
ครับ ผงแป้งครับไฟครับไฟครับไฟ ไป แอบตรงนี้ พบเพลิงดับ เรียบร้อย
This is no time for revenge, Amicia.
He had to go anyway.
แต่มันไม่ได้ไปทางเดียวกันหมด เราก็ยังไปไม่ได้หรอก เดี๋ยว กินอะไรวะน่ะ อ๋อ แล้วจะไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
Amicia!
ทีสุดท้ายถ้าตายมาดูสินค้าเลย ถ้าแพ้ดีกว่าไม่ตาย แพ้ เพราะเราเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆ
I always knew something was wrong with rats. Cleaners, make sure the bodies stay in the light.
มาดิมาดิ มาดิ เจอได้ เจอได้ เดี๋ยวเจอกันได้เนี่ย
They act like it's war.
A war they've lost already.
เจอได้หมดอะ เออ ยังไงล่ะ
We have to hide.
เฮ้ย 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 เฮ้ย
They've seen us.
ดับไฟนะ ดับไฟนะ ดับไฟ ดับไฟนะ จบ เฮ้ย หมดแล้วว่ะ เอ้ย เออ
What are you doing? Remember what we're here for.
คือมันจะจำว่าเรามาที่
I know.
นี่เป็นเรื่องของมัน
I do it for you.
จำก็จำไปดิ ไม่แคร์หรอก ไปแล้ว ทางนี้ ลบหนู เฮ้ย มาดูสินค้าตามบอก เอ้ย ตามที่บอกไว้ ไม่ไหว ยาก เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป My Menu Confirm พูดรหัสโค้ดมาดีกว่า นี้18ใช่ป่ะ18ตัว นะ19อ่ะ19 5 19 1500โอเค อ่ะดู CPU C กัน 19 1500 6 core 12 thread นะครับ i5 10400 นี่สวยๆเลย เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วลงขายนะ ส่วนเมนบอร์ดก็ ASRock B460M Steel Legend คลิปนี้ CPU เด่นนะครับ เป็นตัวเอก บอร์ดยังต้องรอคลิปหน้าแล้วกัน BIOS เป็นล่าสุด แรมเต็มที่ 32 กิก ไปดูความสวยงามกัน shutdown เปิดไฟ ปึ๊ก รอเครื่องดับ ดับแล้ว ใครสนใจ CPU i5 Gen 10 จัดได้เลยนะครับ เผื่อคุณลูกค้าที่ทักมาตอนนี้กับผม test ของอยู่นะ จะรีบตอบกลับให้ไวนะ เอาออกมาเลย ความสวยงามนี้ นี่ i5 10400 งานดีนะ ข้างหลังล่ะ สวยเลย Part number ตามที่แจ้งไปนะครับ ผมแจ้งไปหรือยังผมจำไม่ได้ ผมแจ้งทีก็ได้แป๊บนึง เป็น B013D494 serial number 01022 ครับ 1 2 แชะ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ในการทดสอบ เดี๋ยวจะนำลงขายนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากเลย สวัสดีครับ